สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากเมืองนูซาดัวประเทศอินโดนีเซีย ว่านายเซอร์เกย์ ลาฟรอฟ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของรัสเซีย ได้กล่าวนอกรอบการประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่มประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่หรือ G20 ที่มีขึ้นที่เกาะบาหลีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา เกี่ยวกับสงครามในยูเครน ซึ่งยืดเยื้อตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ต้นปีที่ผ่านมา ว่าปัญหาอยู่ที่ฝ่ายยูเครน ซึ่งไม่เพียงแต่ยังคงปฏิเสธการเจรจา ทว่ายังคงกลับเดินหน้าเงื่อนไขที่เป็นไปไม่ได้อีกด้วยขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ทางการทูตหมายเลขหนึ่งของรัฐบาลมอสโก ได้กล่าวถึงการได้รับคำยืนยันเป็นลายลักษณ์อักษร จากนายอันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการสหประชาชาติหรือ UN ว่าสหรัฐและสหภาพยุโรปหรือ EU ยืนยันการเคลื่อนย้ายอุปสรรคที่หมายถึงการผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรต่อการส่งออกธัญพืชและปุ๋ยของรัสเซียออกสู่ตลาดโลกแม้อินโดนีเซียยืนกรานว่า G20 คือการประชุมที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจไม่ใช่เรื่องการเมือง อย่างไรก็ตามสหรัฐและพันธมิตรตะวันตกยังคงพยายามผลักดันให้ที่ประชุมออกแถลงการประณามรัสเซียจากกรณีสงครามในยูเครน ขณะที่ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนเรียกร้องการถอดถอนรัฐบาลมอสโกออกจากการเป็นสมาชิก G20 อีกด้วยค่ะ ข่าวสารสำคัญครบทุกประเด็นติดตามได้ใน DAILYNEWSTODAY ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 16 น.ทาง Dailynews Online